บิ๊กเรดโอ๊คเจียไต๋นะครับปลูกในร็อกวูลก้อนเล็กๆแบบนี้นะครับกับร็อควูลก้อนใหญ่ๆผลลัพธ์จะเป็นยังไงมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ เนี่ยครับบิ๊กเรดโอ๊คนะครับดูดิเป็นก้อนใหญ่เลยนะนะครับสมชื่อบิ๊กนะบิ๊กเรดโอ๊คนะครับเรดโอ๊คธรรมดาไม่ไม่ใหญ่อันนี้บิ๊กเรดโอ๊คใหญ่กว่าเรดโอ๊คธรรมดาเก็บเกี่ยว สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะปุ๊บปลูกแล้วปั๊บนะครับทดลองปลูกจริงนะครับได้ยังไงนะครับได้อย่างนี้เลยครับ ได้อย่างนี้เลยนี่ ปั๊บ นี่ครับ นี่ครับ ได้อย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือก้อนนะครับ เป๊ะเลยไหม ใช่เลยใช่เลยครับอันนี้เลยรากขนาดนี้แน่กำลังกินเลยนะครับกำลังทานเลยนะครับหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวลองดูถ้าเราเอาพลาสติกข้างๆออกนะครับจะผลลัพธ์จะเป็นยังไงนี่ก็คือผลลัพธ์ถ้าเราเอาพลาสติกข้างๆออก นะครับนี่ อ่านะครับเห็นไหมมันก็จะรากมันก็จะออกไปข้างๆด้วยนะครับออกไปข้างๆด้วยนะถ้าเราไม่เอาพลาสติกออกมันก็ไม่ออกข้างนะครับมันก็จะออกแค่ข้างข้างใต้อันนี้ออกข้างด้วยออกใต้ด้วยนะครับนี่อ่ะลองดูเทียบกันนะเอาพลาสติกออกกับไม่เอาพลาสติกออกพลาสติกออกดูเหมือนจะใหญ่กว่านะลองเทียบกันดูนะนะครับโอ้โหอันนี้ไซส์เล็กนะอันนี้คือร็อควูลไซส์เล็กนะครับไซส์เท่านี้ นะครับไซส์นี้นะครับแล้วมันมีร็อควูลไซส์ใหญ่อีกครับเดี๋ยวให้ดูร็อควูลไซส์ใหญ่นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับเป็นยังไง นะครับอือ นี่ครับไซส์ใหญ่ <laughs> เป็นไงครับ ใหญ่ไหมบิ๊กเรดโอ๊คของแท้นะครับผมนี่ครับบังหน้ามิดเลยเอาวางนี่ครับมองไม่เห็นคนใหญ่จริงเนี่ยครับเต็มเต็มครับกินอ๋อ เมื่อกี้ได้ประมาณหนึ่งคำนะครับอันนี้ได้หลายจานกันเลยทีเดียวรากทะลุอยู่นะนะครับเนี่ยรากทะลุอยู่นะครับแต่มันไม่เยอะมากมันลงมันลึกพอสมควรนะครับดูความลึกนะถึงรากไม่ทะลุแต่เขาสามารถดูดธาตุอาหารขึ้นไปได้อ่ะเดี๋ยวเราเทียบกันร็อควูลไซส์เล็กกับร็อควูลไซส์ใหญ่โอ้โห ต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับผมแต่ว่าใครชอบแนวไหนชอบแบบว่าปลูกให้มันประมาณนี้หรือว่าปลูกให้มันประมาณนี้ก็เลือกได้นะนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะนะครับสำหรับการปลูกพืชด้วยร็อควูลนะไม่ใช้ดินไม่ต้องรดน้ำนะครับใครที่ขี้เกียจรดน้ำนะครับแล้วก็มันตายด้วยนะนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะนี่ก็คือปลูกพร้อมๆกันนะครับ นี่ นะครับ ไม่ใช่ไม่รดน้ำนะรดนะครับผมเนี่ยอันนี้รุ่นเดียวกันนะครับรดน้ำถามว่ารดไหมรดครับแต่มันเอาไม่อยู่ครับมันร้อนครับ มันโดนแดดแล้วมันก็เหี่ยวหดนะครับแล้วมันก็แผ่ไปอย่างเงี้ยเลย นะครับแผ่แพ็คแพ็คอย่างนี้เลยนะครับไม่ฟื้นรดน้ำยังไงก็ไม่ฟื้นครับมันโดนความร้อนโดนแดดเผาปลูกกลางแจ้งลำบากนะสำหรับปลูกสลัดเนี่ยลำบากจริงๆนะแต่ อันนี้อยู่ได้ครับน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นน้ำด้วยแหละนะครับคือไฮโดรมันกึ่งกึ่งไฮโดรนะครับผมนะแต่ว่าแบบเนี้ยประหยัดปุ๋ยกว่านะใช้ปุ๋ยน้อยกว่าแล้วก็ทนร้อนได้นะครับใครที่มีปัญหานะครับเรื่องการที่ปลูกสลัดแล้วทนความร้อนไม่ไหวนะลองตัวนี้ดูร็อควูลมีทั้งสองไซส์ให้เลือกอันนี้ก็อีกไซส์หนึ่งอันนี้ก็คือรีวิวการปลูกจริงๆนะครับเอามาให้รับชมกันนะแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อกับโทนี่หมวกฟางนะครับ X กับอเกษตรนะครับเราจะส่งทุกวันนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็ไม่หยุดนะเราส่งทุกวันโทนี่หมวกฟางนะครับขายด้วยหัวใจนะครับมีคลิปใหม่นะลงทุกวันครับขอบคุณที่อุดหนุนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ